สวัสดีค่ะพี่น้อง เอ่อ ที่เคารพรักทุกท่านนะคะ เยาก็ไม่มีคลิปนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปเก่าตั้งแต่ ปีแรกที่มานะคะ แล้วมีเพื่อนๆหลายๆท่านบอกว่า เห็ดชาก้ามันเป็นยังไง ช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าเห็ดชาก้าเป็นยังไงนะคะ เผอิญว่าเยาเพิ่งค้นหาเจอนะคะ เห็ดชาก้านะคะ ลักษณะเห็ดชาก้าเขาจะเกิดอยู่ต้นเบิร์กนะคะ ต้นเบิร์กที่เป็นลักษณะต้นสีขาวๆนะคะ แล้ว ทุกหน้าหนาวนะคะ เขาก็จะ ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ ในลักษณะของเขานะคะ ขึ้นมาอยู่กับต้นไม้ อยู่กลางต้นไม้หรือตามที่มันเป็นตานะคะ ซึ่งเห็ดชาก้านี้ทางประเทศเยอรมันก็หายากนะคะ เพราะว่า ต้นเบิร์กส่วนใหญ่เขาจะต้นไม่โตนะคะแล้ว แต่บางต้นเล็กๆเขาก็เกิดค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ต้นเบิร์กไม่ค่อยจะมีด้วยนะคะ มีแต่ต้นสนซะส่วนใหญ่นะคะ ลักษณะที่เขาเกิดเขาจะเป็นในลักษณะในรูปนะคะ เยาก็เพิ่งจะได้ศึกษานะคะ ศึกษา เขาเป็นยารักษาแก้โรคมะเร็งตามที่เขาวิจัยมานะคะ บอกว่าเป็นยา รักษาโรคมะเร็งนะคะ ลักษณะของเขานะคะจะเป็นสีดำนะคะ เป็นจะเป็นสีดำเหมือนคล้ายๆตาไม้หรือคล้ายๆถ่านนะคะ ที่เกิดตามลำต้นของเบิร์กนะคะ ต้นเบิร์กนะคะ แล้วใบของเอ่อกาบของเบิร์กเนี่ยนะคะ ที่เป็นสีขาวๆนะคะ เขาก็เป็นเป็นยานะคะ เขาจะเอามาสกัดน้ำมันนะคะ ทำ ทำพวก น้ำมันทาผมอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ลักษณะในรูปนะคะ นี่เยาเพิ่งได้มาเมื่อปีที่แล้วเองนะคะ เยาได้มา อันใหญ่มากนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เยาได้มานะคะ ก็ มีหลายๆท่านนะคะ ที่บอกว่าอยากได้ ชาก้านะคะ ซึ่งเยาก็ ยังมีเหลือที่จะได้ดื่มอยู่ ต้มชาดื่มอยู่นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเอามาต้มชาดื่มนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะเป็นลักษณะสีดำๆเหมือนคล้ายๆถ่าน แต่ถ้า ขูดเกล็ดดำๆเขาออกนะคะ เขาก็จะเป็นออกสีน้ำตาลแดงนะคะ เวลาต้มน้ำชาดื่ม เขาจะไม่ค่อยมีรสชาติขมนะคะ รสชาติของเขาก็จะเหมือนกินกินรากไม้ธรรมดานะคะ ไม่มีรสชาติขมนะคะ มีหลายๆท่านนะคะ ที่นิยมนำชาก้ามาต้มเป็นชาดื่ม รวม คู่รวมกันกับเห็ด หางไก่งวงนะคะแต่เยาเยาหารูปเห็ดหางไก่งวงไม่เจอเพราะช่วงนี้เยาออกจากบ้านไม่ได้นะคะเยาก็ไม่ค่อยจะมีคลิปค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็เยาก็เลยมาค้นเจอค่ะมาค้นเจอรูปเก่าๆตั้งแต่โทรศัพท์เครื่องเก่านะคะ ที่หาเจอนะคะแล้วก็เยาก็จะเอามา เอามาหั่นอย่างนี้นะคะ จะเอามาหั่นแบบนี้นะคะแล้วก็จะเอาไปตากนะคะหั่นให้เขาเป็นก้อนเล็กๆนะคะหรือไม่ก็ก้อนขนาด กำปั้นมือนะคะ นี่นะคะ นี่คือชาก้านะคะได้มาได้มาประมาณ สองหรือสามหัวนะคะตอนนั้นที่เราได้มานะคะ แล้วก็ เราก็จะเอามาหั่นในลักษณะแบบนี้นะคะหั่นให้เขาแห้งเลยนะคะถ้าเกิดว่าเขาไม่แห้งนะคะเขาก็จะเป็นรานะคะเป็นรา แล้วก็ คนที่นี่ทำราถ้าว่าเกิดว่าเขาเป็นราแล้วนะคะเขาเขาบอกว่ามัน giftig นะคะ giftig ก็หมายถึงว่ามันอันตรายนะคะอัน อันตรายสำหรับ พวกรานี้นะคะ และเราได้มาเมื่อปีที่แล้วนะคะเราก็ได้ขายไปนะคะได้ขายให้กับพี่คนหนึ่งนะคะที่เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยสบายนะคะ เขาไม่สบาย เขาเป็นโรคมะเร็งนะคะ แต่ ตอนนี้ไม่ได้ติดต่อเขาแล้วนะคะไม่รู้ว่าเขาหายหรือเปล่าแต่เราก็ได้ ส่งชาก้านี้ไปให้เพื่อนที่บริษัทแฟนนะคะส่งไปให้เพื่อนที่บริษัทแฟน เขาก็บอกว่าอาการเขาดีขึ้น ค่ะต่อนะคะเมื่อกี้นี้เกิดปัญหานิดหน่อยนะคะแล้วก็เห็ดชาก้านี้ก็คืออย่างที่เราได้ ถ่ายรูปมาให้พี่น้องได้ดูนะคะเพราะว่าตอนนั้นเราเพิ่งจะหัดทำคลิปใหม่ๆนะคะเราทำไม่เป็นนะคะคลิปเขาก็หมุนหมุนหมุนนะคะแล้วเราก็เลยได้แต่รูปภาพมาให้พี่น้องดูนะคะนี่คือเห็ดชาก้านะคะเห็ดชาก้าที่ลักษณะเขาเกิดก็อย่างที่ข้างต้นที่เราบอกนะคะเขาจะอยู่กับต้นเบิร์กนะคะหรือต้นไม้อีกหลายชนิดแต่ว่าไม่ค่อยจะเจอนะคะและเห็ดชาก้าที่อยู่ประเทศเยอรมันก็หายากด้วยนะคะ นี่นะคะเขาจะเอามาต้มชานะคะแล้วก็แถวประเทศรัสเซียนะคะเยอะมากนะคะเห็ดชาก้านะคะแล้ว ทางประเทศเยอรมันที่เราที่เราอยู่นี้ก็หายากนะคะพูดถึงว่าหายากเราก็จะตากกับไฮซุงแบบนี้นะคะจะตากอยู่ที่ไฮซุงนะคะตากเขา ต้องผ่าเขาเป็นท่อนๆนะคะเขาถึงจะแห้งเร็วนะคะถ้าเกิดว่าตากเขาอยู่ ทั้งหัวก็ไม่แห้งเร็วเพราะว่าอากาศข้างนอกนะคะก็จะเป็นหิมะหรือว่าเป็นน้ำแข็งนะคะเขาก็จะแห้งยากนะคะเพราะว่าข้างในเขา ก็จะอมไปด้วยน้ำแข็งพอน้ำแข็งละลายเขาก็จะอมน้ำนะคะ นี่นะคะที่เราเอาตากใส่กับไฮซุงนะคะไฮซุงคือเครื่องทำอุ่นนะคะนี่คือเครื่องทำอุ่นนะคะหรือว่าแอร์ร้อนกันนั่นเองนะคะถ้าพูดกันแบบบ้านๆเรานะคะ นี่ค่ะ และเราก็ได้เอาไปช่วยคนป่วยที่เป็นโรคมะเร็งที่อยู่บริษัทแฟนด้วยนะคะก็ไปเอาไปให้เขาประมาณ สามสี่ ก้อนนะคะเขาก็ต้มชาดื่มทุกวันทุกวันนะคะแล้วเขาก็บอกว่ามีเรี่ยวมีแรงขึ้นอันนี้ไม่ได้พูดให้ให้พี่ๆเพื่อนๆเชื่อนะคะยังไม่ได้พูดให้พี่ๆเพื่อนๆเชื่อแต่ว่า ใน ในบางครั้งคนคนเราก็อาจจะถูกกับยายาที่เขาเกิดจาก ธรรมชาติที่เขางอกขึ้นมา ตามธรรมชาตินะคะ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ ไม่ลองไม่รู้นะคะแต่เยาเมื่อก่อนนี้เยาก็กินบ่อยนะคะกินบ่อยนะคะก็จะต้มชาดื่มหรือไม่บางทีเยาก็จะต้มชาแล้วก็ผสมกับกาแฟนะคะดื่มร้อนๆนะคะทุกเช้า <coughs> นะคะขอโทษทีนะคะไม่ค่อยจะสบายนะคะก็เลยต้องเป็นเสียงแบบนี้นะคะไม่ค่อยจะมีเสียงสักเท่าไหร่นะคะนี่ค่ะเราก็จะเอาตากไว้อย่างนี้นะคะขอโทษทีที่เราต้องถ่ายรูปแล้วก็เอาลงคลิปนะคะเราไม่มีคลิปจริงๆนะคะคลิปนี้เราเคยได้ถ่ายลงในคลิปเมื่อต้นๆคลิปที่เราหัดทำคลิปใหม่ๆนะคะเราก็ยังทำคลิปไม่ค่อยจะเป็นสักเท่าไหร่นะคะก็ ก็เลยได้แต่รูปภาพมานะคะอันนี้เป็นรูปภาพที่เราถ่ายเองทำเองนะคะอันนี้อยู่ ที่บ้านเราเองนะคะ ชาก้าที่ก้อนใหญ่ๆนี้นะคะเราไปได้อยู่ที่เขตแดนประเทศชายชายหรือเขาเรียกเช็กรีพับลิกนั่นเองนะคะเราก็ไปได้ภาพจากตรงนั้นมาด้วยแล้วก็ได้ชาก้าจากตรงนั้นมานะคะเมื่อก่อนนี้เราจะถ่ายคลิปแต่ทีนี้แม่ย่าพ่อปู่ไปด้วยนะคะเราก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปส่วนใหญ่ก็จะถ่ายแต่รูปมานะคะ <laughs> ก็คงจะไม่เป็นไรนะคะพี่น้องที่สอบถามเราว่าเออเห็ดชาก้ามันเป็นยังไงช่วยถ่ายมาให้ดูหน่อยได้ไหมนะคะเราก็ วันนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ได้เล่นโทรศัพท์เฉยๆนอนเล่นโทรศัพท์ไม่รู้จะทำอะไรนะคะพอตื่นขึ้นมานะคะเพราะช่วงนี้เราไม่สบายนะคะเราไม่สบายก็ ห่วงแต่โทรศัพท์นะคะห่วงแต่โทรศัพท์เห็นใครขึ้นไลฟ์ก็บางทีก็ไปนะคะก็ไป แล้วก็จะมีเห็ดอีกชนิดหนึ่งนะคะเป็นอันนี้คือ เห็ด เขาเรียกว่า เห็ดยาฆ่าเชื้อนะคะ Birkporling นะคะอย่าพูดผิดพูดถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะนี่คือ Birkporling นะคะที่เขาเกิดกับต้นเบิร์กเหมือนกันนะคะแต่แต่เห็ดชนิดนี้จะเห็ดอาจจะเกิดกับต้นเบิร์กที่เขาได้ตายไปแล้วนะคะเป็นเป็นต้นไม้ตายนะคะแต่ต้นเบิร์กนะคะแล้วก็เห็ดชนิดนี้จะมีรสชาติขมนะคะมีรสชาติที่ขมมากนะคะ